ชาวโลกวันนี้จะมาบอกวิธีการเปลี่ยน graphic card ของโปรแกรม sketchup ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้ไปเซตมันก็จะใช้ การ์ดจอ ของเดิมอยู่นะ จะเห็นว่าปกติแล้วมันจะขึ้นเครื่องหมายตกใจแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น graphic card detail ที่เห็นนะ โอเค ทีนี้จะแก้ยังไงไปที่หัวข้อ graphic setting นะกดปุ่ม Windows แล้วก็ไปที่ graphic setting ตรงนี้ จากนั้นก็ add นะก็คือเลือกคำว่า Classic App แล้วก็ add ตัว sketchup เข้ามานะฮะ browse ตัว sketchup เข้ามา โอเค กด browse แล้วก็ไปที่ หัวข้อ Program Files นะ sketchup sketchup 2020 ไป add ตัวนี้เข้ามานะครับ sketchup add เข้ามาเพื่อที่จะบังคับว่ามันจำเป็นจะต้องใช้การ์ดจออย่างที่เราต้องการนะ ก็ไปที่หัวข้อหลังจาก add เข้ามาเสร็จใช่ป่ะเราก็ไปที่หัวข้อ sketchup ไปกดที่ Option ตรงนี้ แล้วก็จะเห็นว่าเดิมทีเนี่ยมันจะมีการ์ดจอที่เป็น Power Saving นะฮะ ก็ถ้าเราอยากจะใช้เป็น ของ NVIDIA เนี่ยเราก็ต้องเลือกเป็น High Performance ตัวนี้นะฮะ นี่ ก็ติ๊กตรงนี้ได้เลย โอเค แล้วก็เซฟ ทีนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ ครั้งต่อไปก็เวลาเราเปิด sketchup เนี่ย มันก็จะไม่ขึ้นถาม Error เหมือนตอนแรกที่เห็นละ แบบนึงนะ โหลดหน่อย ผมเลือกเปิดนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเอาให้ดูเนาะ ก็คือผมจะลอง อันนี้กด Windows Preference แล้วก็ไปที่ Graphic Card จะเห็นว่าตอนนี้ต่างกันแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะขึ้นว่าGeForce นะครับ NVIDIA นะครับ ตัวนี้จะเป็น Intel HD Graphic Card นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยน graphic card ใน notebook ของโปรแกรม sketchup นั่นเองนะก็ ครั้งต่อไปในกรณีที่เรายังเลือกเป็น High Performance อยู่เนี่ย มันก็จะเซฟไว้ตลอดเวลานะ ก็คือจะใช้เป็น graphic card ตัวนี้นะ เพราะฉะนั้น ตัวนี้หลังจากผมปิดไปมันก็จะไม่เป็น Intel อีกต่อไปนะครับ ก็เรื่องราวทั้งหมดก็มีเท่านี้ โอเค ใครสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ บ๊ายบายชาวโลก แค่นี้นะครับ